สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโท Channel นะครับวันนี้จะพามาแลกของรางวัลนะครับหลังจากที่ผมไปเก็บถุงถั่ว A มา ครบร้อยชิ้นนะครับ มันจะสามารถแลกจี้เครื่องรางติดดาวได้นะร้อยใบก็จะแลกได้สองครั้งนะ มามาดูจี้ที่เรามีโอกาสจะได้นะครับก็มีไพ่ทาโร่นะครับ jetpack สร้างโล่รองเท้าป้ายสีแหวนป้องกัน หุ่นยนต์ดักจับใยแมงมุมแล้วก็จี้ตกหัวมุมแล้วจะจัดโอลิมปิกนะครับ แป้น teleport หมัดเพชรหมวกไทเทเนียม จี้กันวิกสองครั้งนะครับ แล้วกันป้ายสีด้วยนะแล้วก็มีมีเจ้าของอาคารสลับหลุมดำ jetpack นะครับ jetpack ที่ ที่เบิ้ลสามครั้งแล้วไปที่ไหนก็ได้นะครับ มีปืนนะครับปืนปีศาจ กับดัก spy โดนบริจาคนะครับรองเท้านินจา หมวกนะครับหมวกฟักทองถ้าบ้านเรา ความสามารถมันก็คล้ายกับหมวกสงกรานต์นะครับ แล้วก็หมวกหุ่นไลกาแล้วก็หมวกป้องกันนะครับ ผมอยากได้นะครับผมอยากได้ก็ เป็นหมวกหุ่นไลกานะนี่หมวกหุ่นไลกานี่หรือนะครับหรือ หรือ หรือจี้นี้นะครับจี้นี้นี่นี่ไอตกหัวมุมแล้วเปิดโอลิมปิกแล้วมันก็จะ สร้างสร้างโอลิมปิกนะครับสร้างโอลิมปิกไว้ ไว้ที่การ์ดดวงหรือพื้นที่พิเศษนะครับ จี้นี้นะอ่ะมาเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับดูซิว่าผมจะได้อะไร ครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่ง เชาะหมวกหุ่นไลกาลูกโอ้ยปืนนะครับปืนอืมขอหมวกหุ่นไลกาหรือไม่ก็ ตกหัวมุมแล้วเปิดโอลิมปิกได้ไหม มาครั้งสุดท้ายละ เชาะ โอ้ยไม่ได้หมวกหุ่นไลกา โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเก็บสะสมกันครบก็ขอให้ได้ของดีๆกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย